สวัสดีค่ะ หมอบุญเถื่อนเองนะคะ ก็วันนี้นะ เราจะมาชิมกาแฟกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากูเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากนะคะ แล้วก็เอ่อกาแฟเนี่ย ถ้ายิ่งเป็นกาแฟดำนะคะ ก็มันจะทำให้ความรู้สึกแบบว่าสดชื่น fresh นะคะ ทุกเช้านะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายเนี่ย ปกติแล้วเราก็จะมีทานพวกไฟบงไฟเบอร์แยกต่างหากใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยรวมไฟเบอร์กับกาแฟเป็นหนึ่งเดียวนะคะ แนะนำอันนี้เลยค่ะนะ ก็วันนี้จะมาลองชิมให้ดูนะคะ ก็ต้องแจ้งก่อนว่าตัว Light Coffee เนี่ยเป็นกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยค่ะ มี ส่วนประกอบของกาแฟอาราบิก้า บุก ลูกพรุน ส้มแขก เมล็ดเจีย ถั่วขาว อบเชย งาดำ ชาเขียว มะขามป้อม ส้ม ขมิ้นชัน แล้วก็ พวกทาร์ตเชอรี่ acerola cherry นะคะ แล้วก็เป็นถั่วดาวอินคา เจียวกูหลานนะคะ อินูลิน เยอะมาก ส่วนประกอบเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีในลักษณะของเขาบอกลักษณะของ ingredient มาเลยนะคะ อันนี้เนี่ยทานกาแฟทั้งทีทานให้ได้ประโยชน์ในเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะ เพราะว่าในนี้มีในส่วนของพวกส้มแขกนะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็มีไฟเบอร์ แล้วก็มีช่วยในเรื่องของการเผาผลาญนะคะ แล้วก็เออเวลาแนะนำนะคะ เวลาทานไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากนะคะ รสมันจะแบบว่าไม่ไม่สู้ใส่น้ำน้อยๆไม่ได้นะคะ แล้วเราก็ลองดื่มลงดูนะคะ ก็คือเป็นกาแฟแบบกลิ่นสมุนไพรนะคะ ใครที่ เคยกินพวกชาสมุนไพรอยู่แล้ว หรือว่าทานอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสมุนไพรอยู่แล้ว อันนี้จะไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะนะ แต่ว่าอันนี้คือเขามาผสมกับกาแฟนะคะ แล้วก็เอ่อพลังงานเนี่ยค่ะ หกสิบ กิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งห่อนะคะนะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้นะคะที่ HerbPlus ได้เลยนะคะ HerbPlus เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้นะคะ จะบอกว่าขับถ่ายดีมากนะคะ อันนี้ก็คือกูทานเข้าไปแล้วก็อันนี้ก็เลยมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะมีความแบบกระตือรือร้น fresh นะคะ ร่วมกับการที่มี ระบบเผาผลาญที่ดีนะคะ แล้วก็ระบบขับถ่ายดี มีไฟเบอร์ให้กับร่างกาย HerbPlus คือคำตอบค่ะ ขอบคุณค่ะ